บางท่านเองก็พยายามที่จะอยู่ในศีลในธรรมแต่มันอยู่ไม่ได้ก็พยายามที่จะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ก็อดไม่ได้ก็เห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วก็ทำคืนตามธรรมสำรวมระวังต่อไปอย่าไปกระทำแบบนั้นอีกไม่ชักชวนไม่ยินดีไม่สรรเสริญผู้ที่กระทำด้วยตัวเราเองก็ไม่ทำก็เป็นความเจริญของเราเองหรือแม้แต่บางท่านเองก็อาจจะพยายามที่จะสำรวมในเรื่องของการไม่หยิบจับไม่เอาของของคนอื่นคือไม่ไปมีความโลภอยากจะได้ของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเองเขาไม่ได้ให้เราก็ไม่เอาเนี่ยก็งดเว้นเอาแต่ของที่เขาให้หรือถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ต้องเอาอันนี้ก็เป็นการรักษาศีลข้อที่สองด้วยแล้วก็รู้จักการให้รู้จักการแบ่งปันก็จะระงับในเรื่องของการที่อยากจะได้ของผู้อื่นแต่ถ้าเคยผิดพลาดไปแล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็อาจจะเอาของพ่อแม่เอาของสามีเอาของภรรยาเอาของลูกหลานก็ละเลิกเสียก็เอาแต่ของที่เขาให้อยากจะได้ก็ต้องบอกเขาต้องพูดกับเขาให้เขาอนุญาตอย่างนี้จะได้ไม่มีโทษเมื่อเห็นโทษโดยความเป็นโทษอย่างนี้เราก็กลับมาสำรวมงดเว้นเสียหรือบางท่านเองก็อาจจะผิดพลาดอาจจะเผลอนอกใจสามีนอกใจภรรยาไปเห็นโทษโดยความเป็นโทษแล้วก็กลับคืนตามธรรมสำรวมระวังต่อไปอย่าไปกระทำแบบนั้นอีกชีวิตมันผิดพลาดไปแล้วเพราะว่าเราเองหลงอยู่ไปกับรูปหลงไปกับเสียงหลงอยู่กับกลิ่นอยู่กับรสอยู่สัมผัสทางกายอยู่กับสิ่งที่มันเกิดแก่ตายได้ตอนนั้นเราเองไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นสิ่งที่เกิดแก่ตายได้เมื่อเรารู้เราผิดพลาดไปแล้วก็กลับมาสำรวมที่ตัวเราเองเริ่มต้นชีวิตใหม่เห็นโทษโดยความเป็นโทษถ้ากลับตัวกลับใจก็เป็นความเจริญของเราเองก็งดเว้นเสียหรือเคยพูดโกหกก็ตามเคยพูดโกหกสามีเคยพูดโกหกพ่อแม่หรือเคยพูดโกหกภรรยาบางท่านเองอาจจะเคยพูดโกหกคนอื่นทั่วไปก็ละเลิกเสียเพราะมันจะมีโทษเราเห็นโทษก็กลับตัวกลับใจสำรวมระวังพูดแต่คำจริงพูดแต่คำที่น่าฟังเป็นคำที่ประกอบไปด้วยประโยชน์ประกอบไปด้วยเมตตาจิตก็ฝึกพูดไปในทางที่ดีก็เป็นการกลับตัวกลับใจเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือบางท่านเองก็อาจจะเป็นผู้ที่ดื่มสุราเยอะติดสุราเยอะดูดบุหรี่เยอะก็ลองหันกลับมากลับตัวกลับใจเพราะมันเป็นบ่อเกิดแห่งโรคการดื่มสุรานี้ก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้เราสำรวมระวังทั้งกายทั้งวาจาหรือความคิดเนี่ยก็ยากเพราะมันเป็นเครื่องทอนกำลังปัญญาทำให้สติเนี่ยมันถอยกำลังลงเพราะฉะนั้นเราเองก็สำรวมกลับตัวกลับใจเริ่มต้นใหม่เราเองสามารถที่จะรักษาศีลห้าเหล่านี้ได้ก็เป็นภัยเวรที่เราระงับได้คนที่รักษาศีลห้าได้ระงับภัยเวรห้าประการเนี่ยก็จะไม่กลัวตายคนที่รักษาศีลห้าได้จะไม่กลัวตายคนที่กลัวตายก็คือคนที่ทำผิดศีลห้าสังเกตคนที่ใกล้ตายแล้วจะกลัวความตายคือคนที่ไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมคือกลัวภัยเวรที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นหลายๆท่านเองถ้าสามารถที่จะระงับภัยเวรห้าประการนี้ได้ก็จะไม่ต้องกลัวตายศีลที่บริบูรณ์เนี่ยจะเป็นเหตุปัจจัยทำให้ไม่มีความร้อนใจเพราะนั้นผู้ที่กลับตัวกลับใจเมื่อศีลบริบูรณ์ศีลที่เป็นสมาธิก็ จะไม่มีความร้อนใจเป็นผู้ที่ไม่ต้องเดือดร้อนใจในเรื่องความผิดต่างๆและศีลนี้ก็เป็นมหาทานด้วยการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์หรือไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียนผู้อื่นการไม่เอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้หรือการงดเว้นจากการประพฤติผิดในกามการที่เราเองไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเนี่ยนี่ก็เป็นมหาทานเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันก็คือไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วก็ไม่เบียดเบียนทั้งสองฝ่ายเป็นไปเพื่อโภคทรัพย์เป็นไปเพื่อเงินเพื่อทองได้ด้วยคือเป็นที่มาของความร่ำรวยในเรื่องของการรักษาศีลแล้วก็เป็นไปเพื่อสุคติคือโลกสวรรค์ถ้าเราเองให้ทานหรือรักษาศีลนิดหน่อยก็ยังมีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์อาจจะเกิดเป็นมนุษย์ในส่วนไม่ดีแต่ก็ยังมาเกิดเป็นมนุษย์ได้แต่ถ้าให้ทานพอประมาณรักษาศีลพอประมาณเนี่ยก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่เป็นมนุษย์ในส่วนดีหรือถ้าให้ทานประมาณยิ่งรักษาศีลประมาณยิ่งเนี่ยก็จะไปสู่สุคติโลกสวรรค์